Do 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 do.
วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้งานกล่อง Nano นะครับ เป็นกล่องทีวีดิจิตอลนะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งทีวีรุ่นเก่าใช้สาย เอ วี แล้วก็ทีวีรุ่นใหม่ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ
I got my nano receiver ready to roll with an antenna set.
มา ดูการใช้งานดีกว่าครับมาดูครับกล่องตัวนี้ต้องใช้งานกับเสาอากาศนะ ครับผมหน้าตาแบบนี้เลย
It's under control.
จะเป็นเสาก้างปลาก็ได้หรือเสา
Three output ports, signal clear and bright.
ภายในบ้านก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ สถานที่ใช้งานนะ
Plug it into my screen, watch the world ignite.
ครับผมถ้าอยู่ใกล้เสาส่งเนี่ยก็ใช้เสาต้นเล็กได้ แต่ถ้าอยู่ไกลเนี่ยต้องใช้เสาต้นใหญ่นะครับ เอาไปลองเลือกดูนะครับ มาเปิดกล่อง Nano กันดีกว่าครับผมข้างในก็ จะมีตัวเครื่องนะ
Switching through signals, finding what's right.
ครับผมนี่มีช่องเสียบมากมายเลยอ่านอกจาก
From drama to sports, it's all in sight.
นี้ก็มีอะไรอีก จะมีรีโมทนะครับผมมีสาย
The picture's sharp, the sound's on cue.
เอ วีให้นะครับผมมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอให้ แล้วก็มี ถ่านนะครับ
Nano's got the tech to pull me
เจ้ากล่อง Nano เนี่ยมันมีช่องเสียบทีวีถึง สาม ช่องด้วยกันอ่า เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งช่อง
I got my nano receiver
เอ วีสอง ช่องเลยนะครับแล้วมาดูกันว่ามันจะเสียบเข้ากับทีวีที
ready to roll with an antenna set.
เดียวถึงสาม เครื่องเลยหรือเปล่ามาดูกันครับตรงนี้เสียบ
It's under control. Three output ports, signal clear and bright.
สายสัญญาณจาก เสาอากาศนะครับผมสายสี ขาวๆนี่เล
Plug it into my screen, watch the world ignite.
ย เสียบเข้าไปเลยนะครับ ต่อไปสำหรับทีวีรุ่นใหม่นะครับใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เสียบตัวนี้เลย ส่วนทีวีรุ่นเก่าหลังเต่าจอแก้วเนี่ยก็ใช้สาย เอ วี นะครับ ผมเหลืองใส่
Switching through signals, finding what's right.
เหลืองแดงใส่แดงขาวใส่ขาวนะครับใส่ให้ตรงสีนะครับ
From drama to sports, it's all in sight. The picture's sharp, the sound's on cue. Nano's got the tech to pull me.
ต่อ ไปเสียบสายสัญญาณเข้าทีวีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนช่องที่ ทีวีให้ถูกนะครับผมเสียบ
Oh, nano connection, real life to my
เอช ดี เอ็มไอ ก็เปลี่ยนเป็นช่อง เอช ดี เอ็มไอเสียบ เอ วี ก็เปลี่ยนเป็นช่อง เอ วี ด้วยนะครับ
three video outputs, the best I've seen. With an antenna's touch, the channels flow.
อ่าต่อเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเรามาดูกันว่ามันจะใช้งานถึง สาม เครื่องเลยหรือเปล่านะครับ
Nano receiver,
หนึ่ง สอง สาม สามช่องเลยนะครับ
you steal the show.
มามาต่อปลั๊กกันดีกว่า
So here's to Nano, the receiver supreme.
ภาพมาแล้ว แท้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่กล่อง
To magic, the stuff of dreams.
Nano เครื่องนี้เนี่ยมีช่องเสียบสายสัญญาณถึงสาม ช่องเลย เสียบ เอ วี ก็ได้ที่ใช้กับทีวีรุ่นเก่าหลังเต่านะครับ เอ วี ตัวที่สองก็ใช้ได้เหมือนกัน เอช ดี ไอ ก็ได้เหมือนกัน กล่องเดียวเนี่ยใช้งานได้ถึง สาม เครื่องเลยนะครับ ดูในเวลาเดียวกันด้วยเยี่ยม
You're welcome here.